เสียงไม่ดัง พูดก็ไม่ดัง เล่นเพลงก็ยังไม่ดังอีก นี่ก็ต่อสายครบแล้วนะ ทำยังไงดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เอาละค่ะพี่เก่งขาเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงปัญหาโลกแตกที่พบเจอกันได้บ่อยๆเลยค่ะ เกี่ยวกับงานของระบบเสียงค่ะ นั่นก็คือมีทั้งเสียงไม่ดัง มีทั้งเสียงไม่ออกค่ะปอมก็เลยอยากจะรู้ว่าสาเหตุของการเกิดปัญหานี้เนี่ยมีอะไรบ้างอะค่ะ
โอเคครับน้องปาล์มปัญหานี้นะครับก็คือเป็นเรื่องที่พี่เก่งเนี่ยได้ยินมาบ่อยมากๆนะครับมีการโทรมาสอบถามที่บริษัททาง engineer เราก็ได้ตอบคำถามนี้ไปบ่อยมากๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาไขความลับตรงนี้กันนะครับว่าเสียงไม่ดังเนี่ยมันเกิดจากอะไร แล้วจะทำไงให้เสียงมันดังนั่นเองนะครับเสียงเนี่ยเกิดจากคลื่นเดินทางผ่านอากาศไปยังหูเรา
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราได้ยินเสียงนะครับแต่ถ้าเกิดในงานระบบเสียงเนี่ยการเกิดเสียงได้เนี่ยมันจะมีอยู่หลายส่วนนะครับจากไมโครโฟนที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์ต่างๆหรือการใช้งานไม่ว่าจะเป็นตอนนี้นะครับผมพูดใส่ไมโครโฟนเข้าไปที่ส่วนประกอบต่อไปก็คือส่วนของการขยาย
ค่ะ
amplifier นะครับทำให้เสียงเนี่ยมันดังขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปยังส่วนประกอบสุดท้ายก็คือภาค output ภาค output เนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของระบบเสียงเราจะเรียกว่า
ลำโพง
ถูกต้องนะครับลำโพงทำให้เราได้ยินเสียงออกมานั่นเองนี่คือส่วนประกอบหลักๆ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วพี่เก่งค่ะ Input เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็จะเช็คได้ยังไงบ้างคะ
โอเค ภาคของการ Input นะครับไม่ว่าจะเป็นไมค์ก็ดีนะครับอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่
ค่ะ
ไมค์นะครับไม่ใช่มีแค่ไมโครโฟนที่เป็นสายอย่างเดียว
อา
ไมค์ที่ไร้สายก็มีนะครับไมค์มีสายกับไมค์ไร้สายเนี่ยต่างกันยังไงรู้ไหมครับน้องปาล์ม
ค่ะ ไม่รู้เลย
ไม่รู้โอเคไมค์มีสายก็คือไมค์ที่มีสายออกจากตัวมันนะครับไปที่ตัว
<laughs> ค่ะ
amplifier เลย
อา
ทำให้การเกิดเสียงเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราแค่เสียบสายเนี่ยมันยังไม่ดังนะ
ค่ะ ค่ะ
น้องปาล์มก็อย่าลืมดูว่ามันมีการเปิดสวิตช์หรือยังนะครับมันจะมีปุ่มสำหรับเปิดหรือปิดอยู่นะครับอย่าลืมดูนะตรงนี้ต่อไปถ้าเป็นไมค์ไร้สายนะครับเราก็ดูเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เปิดหรือปิดแล้วยังแต่ถ้าเกิดเราเปิดแล้วเนี่ยมันติดหรือเปล่าต้องเช็คไมค์บางรุ่นนะครับเขาจะมีไฟอยู่ด้านข้างหรือมีอยู่ทางด้านล่าง
ค่ะ ค่ะ อา
ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็ต้องอนุมานว่าถ่านหมดหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญ
ค่ะ ค่ะอ้าวพี่เก่งคะแล้วไมค์ไร้สายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาทำงานยังไงเหรอคะ
ไมค์ไร้สายนะครับจะมีส่วนประกอบอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เสียงเนี่ยมันดังออกไปได้ก็คือมีตัวเขาเรียกว่า
อ๋อ
receiver
ค่ะ
นะครับเวลาเราเปิดไมค์ตัวไมค์ที่เราพูดเนี่ยมันก็จะไปทำงานเชื่อมต่อกับตัวที่เป็นตัว receiver นะครับตัว
ค่ะ
receiver เนี่ยเราก็ต้องเช็คเหมือนกันเวลาเราเปิดไมค์ไปนะครับมีการเชื่อมต่อหรือยังถ้าเป็นที่เป็นของบริษัทTOAอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีไฟสถานะโชว์ว่ามีการ connect แล้ว
อ๋อ
มีไฟแสดง ใช่ครับนี่
โอเคค่ะ พี่เก่งขา แล้วอย่างภาคขยายหรือว่า Amplifier เนี่ยเราจะตรวจสอบหรือว่าเราจะเช็คได้ยังไงเหรอคะถ้าเกิดว่าเสียงไม่ดังค่ะ
เราสามารถดู status นะครับที่หน้าเครื่องได้นะครับว่ามีการ
ค่ะ
power on แล้วยัง power on ก็คือการเปิดเครื่องแล้วยังนะครับบางทีเนี่ยตกม้าตายตื้นๆง่ายๆเลยนะครับก็คือยังไม่ได้เปิดเครื่อง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับเราต้องเช็คตรงนี้ด้วยอันดับแรก
ค่ะ
ต่อมานะครับเราก็มาดูในส่วนของการเปิด volume ที่เป็น input ที่เราใส่ไมค์เข้าไปนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนของ output ก็คือ volume ต่างๆเราสามารถดูได้เขาจะมีเลขโชว์นะครับไม่ว่าจะเป็น0ถึงอาจจะเป็นตามสเกลของแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับต้องเช็คตรงนี้ด้วยร่วมด้วย
ค่ะ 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 พี่เก่งขาแล้ว output หรือว่าลำโพงเนี่ยถ้าเกิดว่าเสียงไม่ดังมีวิธีเช็คยังไงบ้างคะ
โอเคในส่วนของลำโพงนะครับเวลาเราเช็คเนี่ยใช้ตาดูก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะดูในเรื่องของการ connect ด้วยสายเนี่ยที่ต่อจากหลังตัว amplifier ไปยังลำโพงนะครับดูที่ตัว amp นะครับดูที่ตัวตูดลำโพงเราได้มีการ connect หรือยังหรือมีการหลุดหรือชำรุดหรือเปล่านะครับดูจากตรงนี้ได้
แล้วมีเครื่องมืออะไรในการใช้วัดไหมคะ
มีครับเราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับเครื่องมือเนี่ยก็คือเราจะใช้ในเรื่องของระบบเสียงที่เป็น low impedance หรือระบบเสียง Hi-Fi นะครับเราจะใช้ตัว multimeter ในการวัดค่าโอห์มนั่นเองนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นระบบประกาศหรือระบบ High impedance นะครับเราจะใช้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า impedance meter นะครับซึ่งทางบริษัทเองก็จะมีจัดจำหน่ายนะครับ
ค่ะถ้าทำตามนี้ทุกวิธีแล้วแต่ว่าเสียงก็ยังไม่ดังอยู่แบบนี้เราจะแก้ปัญหายังไงดีอะคะพี่เก่ง
ถ้าเป็นสินค้าของTOAนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ Line Official หรือสามารถโทรเข้ามาที่บริษัทได้นะครับเรามีทีมงานวิศวกรคอยตอบคำถามให้อยู่แต่ถ้าทำตามทั้งหมดนี้แล้วยังไม่ได้อีกลูกค้าก็สามารถส่งสินค้าเข้ามาที่ทางบริษัทได้นะครับเรามีทีมงานช่างตรวจเช็คอุปกรณ์นะครับแล้วก็แก้ปัญหาให้ท่านได้นะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะนั่นก็คือ Line Official @TOA Thailand ค่ะแล้วครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับอะไรรอติดตามกับ Tips or Trick กันได้ใหม่นะคะ